นั้นวะ คือแม่งทำผิด เป็นคนที่ทำผิดนะ แล้วยอดเยี่ยมด้วยคือรับผิดชอบกับผลลัพธ์นั้น แต่เหมือนไม่ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้น แล้วก็ยังผิดซ้ำผิดซ้อนผิดซ้ำผิดซ้อนผิดซ้ำผิดซ้อนน่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นคนรับผิดชอบ แต่ขาดสำนึกความรับผิดชอบ เพราะคนที่มีสำนึกความรับผิดชอบอะนอกจากจะรับผิดชอบกับความผิดพลาดนั้นแล้ว เขาจะเริ่มเรียนรู้และแก้ไขมัน เอาถูกปะล่ะ ฟังดูก็ประหลาดชิบหาย คนบ้าอะไร มึงโอเค คนเราผิดพลาดกันได้เป็นเรื่องที่ถูกเป็นเรื่องที่ธรรมดาที่สุดบนโลกแล้ว คนไม่เคยทำผิดคือคนไม่ทำอะไรเลย ถูกไหมเพราะฉะนั้นคนเราผิดพลาดกันได้ ผิดครั้งที่สองก็เป็นไปได้ ต่อให้เราระวังแค่ไหน คนเราแม่งผิดกันได้ แต่มึงผิดครั้งที่สามมันก็เป็นไปได้แหละ แต่ผิดครั้งที่สามในช่วงเร็วขนาดนั้น มันแปลกๆอะนะมียังมีครั้งที่สี่ก่อเฮ้ย เดี๋ยวนะ ครั้งที่สองมึงไม่เริ่มเรียนรู้เลยเหรอว่าเอ้ยบางทีไอ้ที่แก้วน้ำหกเพราะเราวางแก้วชิดขอบไปหรือเปล่า เราน่าจะเอาแก้วมาอยู่ข้างในหรือว่าเอ้ยหรือเพราะเรามีท่าวางที่ไม่ดีว่าเราจะต้องไปฝึกวางเพิ่มใหม่ไหมเพื่อให้แก้วมันไม่ร่วงเฮ้ยมึงไม่เรียนรู้อะไรสักนิดเลยเหรอว่าทำยังไงไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกนึกออกมาเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าไม่พัฒนาไปถึงสำนึกความรับผิดชอบเราดีกว่านี้ไม่ได้ ทำนองเดียวกันทำงานเสร็จ ทำงานเสร็จก็ทำงานเสร็จแล้วส่งมันก็ฟังดูเป็นเรื่องที่ดีทำงานเสร็จแล้วส่งก็ฟังเป็นเรื่องที่ดี แต่พองานมันเริ่มเยอะมากหุ้ยทำไม่ทันแล้วว่ะแต่ว่าเฮ้ยเราต้องทำงานให้เสร็จเอางี้ละกันลอกเพื่อนดีกว่าเพราะลอกเพื่อนมันใช้สมองน้อยลงประหยัดเวลามากขึ้นก็ลอกลอกลอกส่งเฮ้ยรับผิดชอบนะเพราะว่าถ้าไม่ส่งงาน ก็เอ้ยมันก็ไม่รับผิดชอบนี่หว่าไม่ทำการบ้านเดี๋ยวครูว่าไม่รับผิดชอบ งานมันเยอะมากอะให้ทำไงอะก็เอางี้ละกันเราเก่งคณิตเดี๋ยวเราทำคณิตให้แล้วเดี๋ยวเราส่งไปให้เพื่อนคนอื่นลอกเพื่อนคนนั้นเก่งอังกฤษเดี๋ยวมึงทำอังกฤษมาแล้วส่งมาให้กูเดี๋ยวกูลอกอังกฤษ นี่จริงๆเนี่ยเด็กมีความคิดด้วยนะเด็กคิดแบบเนี้ยก็มันไม่ไหวที่จะลงมือรับผิดชอบอะแม่งมีตั้ง16วิชาแล้วแต่ละวิชาสั่งงานแม่งเหมือนมหากาพย์เหมือนเวลาในชีวิตเด็กมี40ชั่วโมงนั่นแหละ <laughs> เพราะนั้นอ้าวมันจะไปยากอะไรเราก็แบ่งกันรับผิดชอบไงรับผิดชอบ1วิชาแล้วก็ลอกอีก15วิชาก็มันไม่ไหวจะทำอ่ะนึกออกมานี่คือเพื่อรับผิดชอบส่งงานให้ได้ตามกำหนดเป้าหมายที่มันเยอะเกินไปเลยทำแบบนี้มันเลยไม่สามารถไปสู่ขั้นที่ดีกว่าของสำนึกความรับผิดชอบได้ว่า นอกจากทำงานเสร็จแล้วยังทำให้มันดีขึ้นได้อีก ดีขึ้นขนาดที่ว่าคะแนนแม่งเต็ม10อะแต่กูจะเอา100เต็มเพราะนี่คือความถนัดของเรานี่คือความชอบของเราอันเนี้ยเราจะเห็นบ่อยมากกับเพื่อนที่เก่งพวกศิลปะเคยเจอเพื่อนที่เก่งศิลปะไหมแล้วแบบแม่งวาดภาพโคตรสวยลงสีโคตรดีแม่งวาดโคตรสวยแม่งวาดได้ไงวะไอ้พวกเนี้ยคะแนนศิลปะงานชิ้นนั้นอะคะแนนเต็ม10แม่งวาดยังกับเต็ม100คะแนนนึกออกไหม ในทางกลับกันน้อยคนมากที่จะไปสู่จุดนั้นได้เว้ย เต็ม10ไม่สนคะแนนเต็มเท่าไหร่ไม่รู้แต่กูจะเอาให้แม่งแบบสุดฝีมือและไม่ใช่แค่สุดฝีมือธรรมดาดีขึ้นดีขึ้นขึ้นไปอีกข้อสอบวันนี้เราว่ามันง่ายไปเราไม่ชอบทำเราไปทำข้อสอบที่ยากกว่านี้ดีกว่าจะมีสักกี่คนที่เป็นแบบนี้ แต่ทุกคนที่เป็นแบบนี้ได้แม่งจะกลายเป็นหนึ่งในสุดยอดของสายงานนั้นๆขึ้นได้แน่นอนอะไม่จำเป็นต้องเป็น number one หรอกแม่งขอขึ้นไปเป็น top 10 แม่งก็โอ้โหเงินเดือนล่ำซำล่ำซำแล้ว มันกลายเป็นว่าคนส่วนใหญ่อะก็มันเลยเป็นคำถามหนึ่งที่พี่ชอบตั้งไว้ว่าการบ้านที่เยอะเกินไปอะฝึกให้คนแค่ทำงานเสร็จไปวันๆหรือเปล่ามันเลยไม่สามารถทำให้คนติดนิสัยของการพัฒนางานให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นได้ทั้งที่เรื่องนี้แม่งสำคัญมากคือพี่ชอบพูดคำนี้เลยนะฟังแล้วอาจจะโหดร้ายนะรับผิดชอบเฉยๆอะทำให้ไม่อดตาย แต่ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีได้อะต้องมีสำนึกความรับผิดชอบ และมีความรับผิดชอบทำงานเสร็จตามกำหนดได้ ผิดพลาดแก้ไขผิดพลาดแก้ไขมัน บางทีแม่งก็แค่ไม่อดตาย แต่ว่าถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดีได้มีรายได้แบบหลายหมื่นหมื่นปลายๆแตะแสนหลายแสนหรือมาก อะไรแบบเนี้ยแม่งต้องเป็นระดับสำนึกความรับผิดชอบเว้ยแม่งต้องแบบมึงต้องเก่งอะไรในสักอย่างนึงมึงต้องรู้สึกว่ากูต้องพัฒนาในงานเนี้ยมากกว่าปกติหรือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผิดพลาดเราต้องเรียนรู้ที่จะไม่ผิดท่าเดิมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้ไม่ผิดท่าเดิมไปเรื่อยๆมันจะไม่เหลือท่าให้เราผิดแล้วงานนั้นเราก็จะทำได้ดีแบบเฮ้ยทำไมมึงเก่งจังเลยวะมึงไม่คิดจะผิดบ้างหรออ๋อท่านั้นกูเคยผิดมาแล้วกูรู้ว่าทำแบบนี้อันตรายกูไม่ผิดแล้ว มันคือเรื่องนี้เว้ยนี่คือเป็นเรื่องที่แบบรู้สึกแบบตั้งคำถามมาตลอดเลยนะว่าเอ๊ะจริงๆระบบในที่เราทำกันมาตอนนี้แม่งทำตามความเคยชินไงแล้วก็เพิ่มน้ำหนักมือขึ้นไปทุกวันทุกวันจนเราลืมตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันดีอย่างที่คิดจริงๆหรอมันใช่จริงหรอพี่อยากเป็นคนตั้งคำถามตลอดเพราะพี่อยากเชื่อในหนึ่งอย่างคือมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางดีสุดอะไรที่หนักข้อมากเกินไปแม่งมักจะเละเทะเสมอหรืออะไรที่เบาเกินไปก็มักจะเละเทะเสมอแล้วพี่รู้สึกว่าการศึกษาแม่งหนักข้อในวิธีการเดิมๆจนเกินไปและในหลายเรื่องเว้ย นี่คือเรื่องราวของสำนึกความรับผิดชอบของคุณผู้ชม ผ่านก็อันนี้ถ้าเกิดมีคุณครูดูอยู่นะครับก็ฝากในขณะที่ถ้ามีเด็กๆดูอยู่เว้ยพี่บอกเลยนะถ้าตัวเธอเป็นพี่เชื่อแหละถ้าเกิดพวกแกไม่ได้เป็นเด็กตั้งใจเรียนอ่ะ100 กว่าคนในที่นี้ไม่มานั่งฟังอะไรแบบนี้หรอก <laughs> ถูกไหม ทำงานให้เสร็จอะไรแบบเนี้ยพี่เชื่อว่าเราเป็นคนที่ถ้าเกิดเรื่องเรียนก็คงตั้งใจเรียนรับผิดชอบอยากทำมันให้ดีที่สุดแต่จำไว้ว่าบางทีดีที่สุดแม่งอาจจะดีไม่พอ ดีที่สุดอาจจะดีไม่พอเว้ย ดีที่สุดของเราในวันนี้มันอาจจะเป็นแบบถ้าตีเป็นรายได้นะด้วยความเป็นเด็กด้วยนะสมมติดีที่สุดของเราวันนี้อาจจะรายได้แบบเดือนละ 5,000 แต่ว่าวันถ้าเกิดเราอยากได้รายได้แบบ 4-5 หมื่น 6-7 หมื่น 7-8 หมื่นรายได้แตะแสนแบบเนี้ยมันต้องดีพอกว่านั้นไงมันต้องดีขึ้นกว่านั้นไงเพราะฉะนั้นมันถึงต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปไง นั่นแหละฝากไว้ให้คิด เนี่ยบอกแล้วว่านี่คือการตอบคำถามที่ละเอียดที่สุดตั้งแต่มีมาในโลกเนี้ยคำถามมันง่ายมากเลยนะแต่พี่รู้สึกว่าพี่ตอบคำถามพวกเนี้ยคือคำถามมันง่ายไว้ทำไงให้เรียนเก่งตั้งใจเรียนสิ ทำโจทย์เยอะๆสิ บางทีก็รู้สึกว่ามันเป็นคำตอบที่พอมานั่งคิดอย่างละเอียดแล้วมันก็จริงในบางกรณีหรือคนที่ทำแล้วได้ผลเพราะว่าเขาทำอย่างถูกวิธีการด้วยไง บางทีเราทำโจทย์เยอะๆนำโจทย์เยอะๆลอกการบ้านเยอะๆไม่ได้ช่วยให้เก่งขึ้นนึกออกไหมหรือต่อให้นั่งทำแต่เราไม่ได้ทำอะไรที่ท้าทาย challenge ขึ้นพัฒนาตัวเองขึ้นเราก็ไม่ได้เก่งขึ้นด้วยอยู่ดีนั่งสุดยกตัวอย่างนะทำโจทย์เยอะๆใช่ไหม บวกเลขสัก 5,000 ข้อ ไปนั่งบวกเลยบวกเลข 5,000 ข้อสิ่งที่ได้คืออะไรก็คือบวกเลขเร็วขึ้นหลังจากทำจบ 5,000 ข้อแต่ถามว่าแก้โจทย์ที่ซับซ้อนได้ไหมแก้ปัญหาที่ซับซ้อนกว่านั้นได้ไหมเฮ้ยไม่ได้แล้ว <laughs> นึกออกว่าบางทีคือทำเยอะๆมันต้องทำพร้อมการ challenge และการพัฒนามันต้องครบ loop เนี้ยขาดไม่ครบ loop นี้แม่งไม่อัปเกรดอะ you know แล้วเรารู้สึกว่า2เรื่องนี้แม่งเป็น2เรื่องที่คนส่วนใหญ่ให้น้ำหนักเยอะแล้วดัน ให้ความหมายบางอย่างผิดไปอะ ลงบางอย่างลงประเด็นบางอย่างผิดไปเยอะไปไกลเลยนะครับผ่าน อ่านคอมเมนต์ดีกว่า พี่เคยกดดันไหมคะเวลาเราเห็นเพื่อนที่เรียนเก่งๆแล้วเรามองเราคือเราไม่เก่งเท่าเขาจนเรารู้สึกท้อ ไม่เคยเลยอ่ะ <laughs> อันเนี้ยไม่เคยเลยจริงๆไม่เคยรู้สึกความรู้สึกนั้นเลยอ่ะแล้วก็ ไม่เคยรู้สึกความรู้สึกนั้นแต่เคยเจอเด็กที่รู้สึกความรู้สึกนั้น โอ้โหคำถามนี้แม่งตอบยากเนื่องจากเราไม่เคยเราแม่งสอนคนอื่นในสิ่งที่เราไม่เคยเป็นไม่ได้ซะด้วย <laughs> แต่ว่าเอาความไม่เคยของเราก่อนนะเราไม่เคยรู้สึกกดดันเมื่อเห็นคนอื่นเก่งกว่าเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็มีความเก่งในระดับหนึ่งที่ เราก็เก่งใน field ของเราเช่นเพื่อนคนนี้แม่งเก่งอังกฤษเราไม่เก่งอังกฤษมันเราก็ไม่เครียดเราก็เก่งคณิต เราก็เก่งคณิตประมาณหนึ่งถามว่าเราไปเคยเจอคนที่เก่งคณิตมากๆไหมเคยแต่เราก็รู้สึกว่าเอ้ย ความเก่งคณิตของเราที่เรามีแม่งพอจะทำให้เราได้คณะที่เราอยากได้มหาลัยที่เราอยากได้คณะที่เราอยากเรียนมันพาเราไปถึงจุดนั้นได้แล้วนี่หว่า เพราะฉะนั้นเมื่อมันพาเราไปถึงจุดนั้นได้เราก็ไม่เครียดเปล่าวะก็ไม่เป็นไรมันเก่งไปสมมติว่าความเก่งนั้นมันพามันไปมีเงิน10ล้านก็ปีไปความเก่งกูมีได้สักแสนนึงเอ้ยกูก็โอเคนะมีแสนนึงกูก็มีชีวิตอยู่ได้อะคำถามสำคัญที่พี่ไม่เอาตัวเองไปได้เปรียบเทียบกับใครเว้ยแต่พี่จะเอาตัวเองเปรียบเทียบว่าความสามารถของเราในวันนี้แม่งถึงจุดที่เราอยากได้ยังวะ ถ้ามันยังไม่ถึงอ่ะมันก็ต้องพัฒนาไปต่อแต่เอามัวแต่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอ่ะแล้วไงอ่ะมันจะดีอะไรขึ้นมาหาให้เจอก่อนว่าเราอ่ะเก่งอะไรแล้วอย่างที่สองคือบนความเก่งนั้นพาไปถึงชีวิตที่เราอยากได้ไหมถ้ายังไม่ถึงก็แค่พัฒนาไปให้ถึงจบ ถ้าถึงแล้วก็สบายดิเครียดอะไรอ่ะ <laughs> เพราะว่าถ้าถึงแล้วเรื่องราวหลังจากนั้นคือกำไรไงก็พี่ก็คิดประมาณนี้แหละ <laughs> ก็เลยไม่รู้สึกกดดันอะไรกับการที่ต่อเขาถามว่าทุกวันนี้รู้ไหมว่ามีคนเก่งคณิตกว่าเรามีอยู่แล้วทำไมจะไม่มีวะ <laughs> เป็นเรื่องปกติมากกูไม่ได้จบ pure math กูก็เป็นคนทำโจทย์เลขเหมือนที่พวกมึงเป็นกันอะก็ไม่ได้เก่งอะไรมากไปกว่าใครมากนักหรอกเอาจริงๆมีคนพี่ว่ามีครูที่เก่งเลขกว่าพี่ในประเทศนี้เป็นหลักพันคนขึ้นไปได้เลยนะเอาจริงๆถามว่ามีคนที่สอนเก่งกว่าเราไหมมีอยู่แล้วทำไมจะไม่มีถ้าเราสอนเก่งที่สุดในประเทศป่านนี้เราร่ำรวยไปแล้วมั้ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยถามว่าแต่ถามว่า ความสามารถในการสอนในการอธิบายของเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆอยากให้ไปดูทำโจทย์วันนี้พิชิตฝันเหลือเกินก็ถ้าเทียบวันนั้นกับวันนี้ก็จะเห็นเลยว่าแค่เรื่องการพูดก็ต่างกันพอสมควรแล้วอ่ะ เรื่องการทำสื่อก็ต่างกันความรู้คณิตที่เรามีก็ตอบโจทย์ที่เรามีแล้วเรามีความสามารถอย่างอื่นแล้วเราก็โอเคนะมันพาถึงมาถึงจุดที่เราอยากได้แล้วเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆแล้วการสนุกดีที่จะเติบโตพัฒนาก็คิดแบบนั้นเว้ยก็เลยไม่กดดันเว้ยคำถามสำคัญกลับไปที่เรื่องนี้เลยนะสรุปเลยนะ ดูตัวเองก่อนว่าเก่งเรื่องอะไร ความเก่งนั้นพาเราไปถึงจุดหมายที่เราอยากได้ไหมสำหรับเด็กๆความเก่งนะแม่งง่ายๆเลยเราเก่งพอที่จะติดคณะแล้วหรือยังถ้ายังไม่ติดก็แค่พัฒนาอย่าคิดเยอะบางทีคิดเยอะไปแม่งก็กดดันหูเพื่อนคนนั้นทำไมเขาทำอันนี้ได้ง่ายจังเราทำไม่เห็นได้ง่ายเท่าเขาเลย